เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแหกปากเยอะไปนิดนึงนะไปเที่ยวไปเที่ยว
น้ำมะนาว เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมเลย
ไปไปนี่มาคุณผู้ชมไปเสม็ดมาแล้วปรากฏว่าไปกับเพื่อนๆแล้วมันมีร้องคาราโอเกะเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าช่วยร้องหน่อย
อ่า
นะโปรดิวเซอร์ของเราคุณส้มเนี่ยไปที่ พาราดี
อ๋
เกาะเสม็ดนะ
อืม
อ
ก่อนพูดถึงที่เราไปร้องคาราโอเกะต้องขอบอกนิดนึงนะ
ครับ
ว่าผมนะ ไม่ ไม่น่าเชื่อคือรู้สึก
ว่า
ว่า
ว่า อ่าวไทยของเราเนี่ยอย่างเกาะเสม็ดเนี่ยจะมีชายหาดที่สวยงามมาก
อือหือ
คนไทยโดยเฉพาะคนกรุงเนี่ยจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดเพราะมันอยู่ใกล้กับกรุงเทพ
อือ
ครับผม
แค่สองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ถึงสามชั่วโมงนะ
หือ ค่ะ
นักท่องเที่ยวนี่เยอะเลยใช่ไหมฮะ
เยอะเยอะเยอะ
ครับผม
ข้ามเรือไปประมาณสักสิบห้านาทีเนี่ยก็ถึงแต่ความสวยงามของเกาะเนี่ยผมขอบอกนะว่าแซงหลายเกาะในอ่าวไทยนะ
อืม
ฮะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่ะไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วกันเกาะอื่นแหละแต่เกาะเสม็ดเป็นเกาะเล็กๆซึ่งคุณใช้เวลาน้อยนิดมากในการเดินทาง
อืม
ใช่ไม่ต้องไปไกล
คุณประหยัดประหยัดเงินมากในการ
ครับ
ค่ะ
เที่ยวและผมเพิ่งค้นพบว่ารีสอร์ทที่สวยที่สุดจริงๆค้นพบมาสามปีละแต่เขาบอกให้เขาหน่อยนะฮะที่สวยที่สุดในเกาะเสม็ดคือพาราดีที่เราไปอยู่
อ่า
อยากไปมากยังไม่เคยไป
พาราดี
คุณยังไม่เคย
เลยไม่เคย
เคยไปหรือยัง
อยากไปจริง
ความฝันเลยครับพาราดีเนี่ยนะครับแต่ไม่มีส่วนลดให้ไม่รู้ว่าเขาลดให้เปล่า
อ่ะเดี๋ยว บอกต้องบอกต้องบอกต้องบอก
บอกพี่นะเขาลดให้เลยนะ
เดี๋ยวจัดให้คุณพาลียาไป
ๆเอออยากไป
นะ
ขอร้องนะครับ
คุณพาแฟนคุณไปเพราะว่าเขาจะมีพูลวิลล่าราคาไม่ได้แพงหูฉีกนะฮะ
อ่า
อือหือ
อย่าคิดว่าแพงหูฉีกนะอยู่เนี่ย
มีโต๊ะพูลด้วยเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
โต๊ะพูลวิลล่าคืออะไรครับ
อ๋อ พูลวิลล่า
สระว่ายน้
พูลวิลล่าก็คือห้องที่มีสระอยู่ข้างหน้า
อ๋อผมนึกว่ามีโต๊ะพูลไม่ใช่
พูลคือสระว่ายน้ำเออขอแนะนำคุณผู้ชมนะครับพาราดีเกาะเสม็ด
ครับ อ่า
ต้องไปจริงๆไปก็ประมาณคนไทยจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
มา
อีกครึ่งหนึ่งก็จะประมาณเยอรมันแล้วก็
ำชาวต่างชาติ
ญี่ปุ่นและจีนแผ่นดินใหญ่
ใช่ฮะ
อืม
และจีนแผ่นดินใหญ่นะครับไปคราวนี้เนี่ยก็ไปกับคุณส้มโปรดิวเซอร์ของเราและเพื่อนๆอีกนะครับเธอคิดว่าเธอเหมือนไมลี่ไซรัสคุณว่าเหมือนมั้ย
<laughs> ผมว่าเหมือนพี่คนคนที่ส้มสวยนะเอาจริงแล้วเนี่ยสเปคฝรั่งวันนี้นะผม
นะ อืม อืม เออ
เออใช
ว่ามีแฟน น่าจะมีแฟนเป็นฝรั่ง
่
ช่วงนี้เธอมีแฟนเป็นฝรั่งสี่คนด้วยกัน
โอ้
เดี๋ยว
อ่า
มีแฟนฝรั่งสี่คนเลย
ฮอตไหมล่ะ
สี่คน
โอ้โหทำไม
คนหนึ่งอยู่อเมริกา
หนุ่มมาจีบ
โอ้โห
คนหนึ่งอยู่ฮ่องกง
นี่แสดงว่าคุณส้มได้
เอ๊ะหรือว่าเราพูดไม่ได้เรื่องนี้
มัน
พูด
เอาให้
จริงๆ
ไม่อ๋อไม่
พูดเหรอ
มันมันไม่ควรนะไม่ควร
ควรพูดอ๋อเราไม่ควรพูด
แล้วการการสดด้วยดิ
เธอเธอเธอไม่มีแฟนตอนนี้เธอเป็น
อ๋อไม่มีแฟนแล้ว
ไม่เอาอย่างนี้เป็นว่าผู้ชายมาจีบเยอะ
คน เธอธรรมะธรรมโม เข้าวัดนั่งวิปัสสนา
จริง
นะครับกลางวันนะแต่กลางคืนไม่ทราบว่าทำอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะยังไงก็ตามก็เลยตะเบงเยอะไปนิดหนึ่ง
ครับผม
ก็เลยต้อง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 บอกกับตัวเองว่าหลังจากนี้ห้ามร้องคาราโอเกะห้ามใช้เสียงและจัดรายการแบบนิ่ง
จริงพี่
คลิปรวดเร็ว ทันใจ
ๆไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล
เ
ย
Woody Talk Channel กด
ร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กดกด
กด
โอ๊ย
กดกด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด